TOYSMON สวัสดีครับ พบกับ TOYSMON อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับ S S Figuarts กันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้นะฮะเรามีอะไรที่สุดพิเศษนะครับ เรียกได้ว่ามาเซอร์ไพรส์แล้วก็เป็นสิ่งที่คิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีความอยากได้กันอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็เทปนี้นะครับสนับสนุนโดยนะครับ SHFUPGrade นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นเพจที่ผลิตงาน custom เกี่ยวกับพวก Figuarts นะครับหรือว่าของเล่นอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่เขาได้ส่งของมาให้ทางเรานั่นเองฮะนั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ อ่า ขอเคลียร์พื้นที่กันสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ฮะ นั่นก็คือ Zero-One นะครับ Display นั่นเอง ซึ่ง อ่า มันคือ Rising Impact นั่นเองนะครับ นี่ภาษาญี่ปุ่นเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นท่า Rider Kick ของ Kamen Rider Zero-One นั่นเองนะครับ เอ่อ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็น Display ที่นำมาตกแต่งนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะฮะก็มาอยู่ในมือเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาปึ๊บ โอเคครับพอแกะออกมานะฮะก็จะมีอยู่ สอง ชิ้นนะครับเออเป็นพลาสติกอะคริลิกนั่นเองนะครับสองชิ้นนะฮะรวมถึงตรงนี้ก็จะทำละเอียดเป็นการติดอะคริลิกลงไปอีก หนึ่ง ชั้นนั่นเองนะครับนี่เป็นสีเหลืองนะฮะทำตัวอักษรนะครับรวมถึงทำลายนี่ลายเหมือนพวกเทคโนโลยีนะฮะต่างๆนั่นเองอ่าแล้วก็มี texture ที่ดีมากๆนะครับของเจ้าตัวนี้นะในตัวอักษรเนี่ยก็ยังมีรายละเอียดข้างในอีกนะครับ ซึ่งทำออกมาได้ดีมากๆนะฮะอันนี้วิธีการเล่นกับเจ้านี่นะก็คือฮึบเสียบเข้าไปนะครับตั้งเป็น display โชว์ได้เลย ปึ้งนี่ฮะเสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับอ่าเราก็จะสามารถตั้งได้แล้วแบบนี้นี่ฮะและนี่คือนะฮะสิ่งที่สวยงามมากๆของ display นะฮะหรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้โชว์ได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับ Zero-One Display ชิ้นนี้นะครับ แน่นอนเลยว่านะครับถ้าเกิดมี display อันนี้แล้วนะฮะก็ต้องมี Kamen Rider Zero-One นะฮะเพื่อจะ เอามาเล่นนะฮะด้วยกันนั่นเองนะฮะเพราะว่านี่การที่จะกระโดด Rider Kick เนี่ยมันก็ต้องมีแบบนี้นั่นเองนะครับผมมา เสร็จเรียบร้อยครับผมแค่นี้นะฮะ Zero-One ของคุณก็จะมีความเท่มากๆบนตู้โชว์ของคุณนั่นเองนะครับผมเพียงแค่มี display อันนี้นั่นเองนะครับสำหรับ Zero-One Display นะครับก็ยังมีข้อเสียอยู่นิดๆหน่อยๆฮะด้วยด้วยความที่ว่านะฮะ วัสดุชิ้นนี้มันเป็นอะคริลิกนั่นเองนะครับดังนั้นเวลาประกอบกันเนี่ยระหว่างสองตัวเนี่ยประกบกันเนี่ยค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาทำมาแบบพอดีเลยนะฮะระหว่างล็อกที่เขาต่อกันเนี่ยดังนั้นในเวลาใส่ก็ค่อนข้างจะต้องระวังกันนิดนึงนะฮะไม่งั้นอาจจะแตกได้นั่นเองนะครับก็เป็นการป้ายยาเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพจเรานะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพจนี้มากๆนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยอยากสั่งของชิ้นนี้นะฮะก็เข้าไปที่เพจของเขาเลยนะครับผม SHF นะครับอัปเกรดนั่นเองนะครับเข้าไปที่เพจของเขานะครับแล้วก็คลิกตามลิงก์ด้านล่างที่เพจเขาโพสต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ตามหาเจ้าสิ่งนี้นะมีชื่อว่า Zero-One Display นะครับผมหรือไม่ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ Boutique นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ซื้อของเป็นเหมือน store ซื้อของปกตินั่นเองนะครับจากนั้นทำการสมัครครับแล้วก็คลิกสั่งซื้อไปได้เลยนะครับผมทำตามขั้นตอนนะครับง่ายๆแค่นี้นั่นเองนะครับผมโอเคครับถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับผม TOYSMON นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะครับผมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับผมสำหรับเพจ SHF นะครับอัปเกรดนั่นเองนะครับผมที่ส่งของมานะฮะยังมีอีกหลายชิ้นมากมายนะฮะเดี๋ยวเรานะฮะจะทำการทยอยลงมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมตอนนี้ได้เวลาลาจากกันแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดคอยติดตามชมกันนะครับตอนนี้บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วู้ toysmon